ก็ขอสวัสดีครับพบกับผมในรายการ Best Gamer TV นะฮะก็วันนี้ก็อยู่กับคุณอาร์มนะเพื่อนผมนะ วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปไร้สาระนะ ไม่ใช่คลิปเอาชีวิตรอดนะ เดี๋ยวผมก็จะเร่งทำคลิปเอาชีวิตรอดนะ วันนี้มาสนุกบ้าๆกับ TNT นะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอสร้างก่อนนะฮะ นะฮะก็คลิปนี้ความยาวอาจจะไม่เกิน 9 นาทีนะฮะ เดี๋ยวมันเอาลง YouTube ช้านะฮะ นะฮะ เรามาเล่นบ้าๆกับ TNT นะฮะ
พูดวะ
คุณอาร์มครับ คุณอาร์มครับ คุณอาร์มครับ
อืม
Speak ไทยดีครับ Don't speak down Don't speak ลาวนะ ก็อันนี้ก็บ้านนอกนะโอ้โคตรนอกนะ คุณอาร์มอะพูดไทยเป็นไหมฮะ <laughs> นะฮะถ้าใครเจอผมก็เดี๋ยวคุณอาอย่าเพิ่งเปิดนะฮะ
อืมอืม
เพิ่งเปิดนะเดี๋ยวมันพังหมดมานะ เดี๋ยวถือดาบด้วย เดี๋ยวดาบแล้วตรงนี้ก็เป็น TNT วะเปิดเลย อย่าบังดิไปแล้วคนไทยบินได้วู้ยาลาเดกู
เอ้ากูคือว่าเห็นกระเด็นวะ
<laughs> มาต่อไปเป็นโหคลิปนี้แม่งโคตรไร้สาระน่ะเครื่องใหญ่ผมแม่งก็อัด เอ้ย คุณอาร์มมาเก็บลูกธนูคุณคืนนะ ตอนนี้ก็เล่นอยู่ข้างกันนะ ไม่มีกันคนทำไมถามว่าวันนี้คุณฟุกไม่มาก็ คุณอามะ คุณฟุกไปไหนอะ
ไม่รู้สิฮะ
นะฮะ ก็ เป็นเชี่ยๆอย่างนี้ตลอดนะฮะ เพื่อนตัว เชี่ยๆกันทุกคนนะฮะ โอ้
หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน
นะฮะก็ มาดูกันนะฮะว่ามันจะยันลาเนก้าไปถึงไหนนะ เอ้าใครกดวะ เยี่ยง เลสโตนตู ใครกดวะ เลิก นะฮะก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ